ค่ะนี่คือข้อสอบข้อแรกนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าข้อสอบข้อแรกเนี่ย ถ้าอ่านโจทย์ดีๆ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องเดียวนะคะ มันจะเอาผสมกัน เพราะฉะนั้นในการข้อสอบแข่งขันนะมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียว มันจะมีผสมกันบางทีมีสอง สามเรื่อง สี่เรื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องมีความแม่นยำในทุกๆเรื่องนะคะ ข้อแรกกำหนดให้ L เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุด หนึ่ง สี่ และมีความชันเท่ากับสามส่วนสี่นี่นักเรียนสามารถหาสมการเส้นตรงเขาได้เลยนะ นะคะ แล้วก็เส้น L เนี่ยสัมผัสจุด C เอ้ยวงกลม C ที่มีจุดศูนย์กลางคือหนึ่งกับสองอ่าเราวาดคร่าวๆ ถ้าเราจากความรู้เดิมนะคะ ก็คือมันจะลากมาตั้งฉากกันใช่ไหม นะคะอันนี้เพราะฉะนั้นถ้าอันนี้ m สามส่วนสี่ เนี้ย อันนี้ก็จะเท่าไหร่ อันนี้ครูทวนเฉยๆ m อันนี้ก็จะเป็น ลบสี่ส่วนสามเพราะฉะนั้นคูณกันต้องได้ลบหนึ่งถูกไหมคะ อ่ะ ต่อไป <coughs> นะคะ นะคะ อ่ะ เราก็จะรู้ความชันของตรงนี้เลย ครูขอมาทดตรงนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนจะทราบว่า จุดใดไม่อยู่อยู่วงบนวงกลมเราต้องรู้สมการของมัน เรารู้จุดศูนย์กลางแล้วค่ะ เราเหลือขาดแค่อะไรคะ ขาดแค่ตรงนี้คือค่าอะไร รัศมีใช่ไหม อ่า ขาดแค่รัศมี เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรง คราวนี้เรียนต้องหาสมการเส้นตรงของเส้นนี้ นะคะ สมการเส้นตรงนี้มีความชัน เท่ากับสามส่วนสี่ แล้วก็ ผ่านจุดหนึ่งกับสี่ นักเรียนก็ใช้สูตรอะไรคะ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ m คูณ x ลบ x หนึ่ง y ลบสี่ นักเรียนเอามาแทนเลยนะคะ x ลบหนึ่ง เอาสี่คูณตลอดก็ สี่ y ลบสิบ หก สาม x ลบสาม อ่า ย้ายข้างมา ลบสี่ y บวกสิบสาม เท่ากับศูนย์ อ่า เราก็จะได้สมการอันนี้ให้อยู่ในรูปทั่วไปแล้ว เพราะฉะนั้นจาก โจทย์จุดระยะทางระหว่างจุดกับเส้นตรง สูตรคือ a x หนึ่ง บวก by หนึ่ง บวก c หารด้วย square root a กำลังสองบวก b กำลังสอง a คือ a คืออะไรคะ a ก็คือตรงนี้ สาม x หนึ่ง ก็คือจากจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งบวก เอ้ยลบนะ ตามสมการนะคะ ลบสี่ ลบ สี่ y y คือ สอง บวก สิบสาม หารด้วย สามกำลังสองบวกสี่กำลังสอง เท่ากับ สามลบแปดบวกสิบสาม หารห้า ก็จะเป็น สามลบแปดก็เป็นสิบแปดส่วนห้าถูกไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ระยะทางก็คือ r นั่นเอง r ก็จะเท่ากับ สิบแปดส่วนห้า คราวนี้เราก็มาสร้างสมการ วงกลมได้ละ สมการวงกลมก็คือ x ลบหนึ่งกำลังสองบวก y ลบสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สิบแปดส่วนห้ากำลังสอง นักเรียนใช้การแทนค่าเอาค่ะ อ่า นักเรียนลองดูการแทนค่านะ อ่ะ การแทนค่า อย่างเช่นข้อหนึ่ง นักเรียนเอาหนึ่ง เอาหนึ่งมาแทนใน x ก็เป็นหนึ่งลบหนึ่ง กำลังสองบวก เอาสองส่วนห้าไปแทนใน y มันจะเท่ากับสิบแปดกำลังสองส่วนห้าทั้งหมดส่วนห้าไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องดูอันนี้ลบเหลือศูนย์อยู่แล้ว อันนี้ได้สิบแปดไหมคะ หาคอรนอห้าสองสิบ เราเหลือแค่แปด แปดลบแปดกำลังสอง ข้อหนึ่งไม่ใช่ ข้อหนึ่งไม่ใช่นะคะ ข้อสอง อ่า ข้อสองหนึ่งลบหนึ่งนักเรียนต้องทำเร็วๆนะ แทนค่าให้เร็วๆ สิบหกส่วนห้าลบสอง ห้าสองสิบ ห้าสองสิบ เหลือแค่หก อันนี้ก็ไม่ใช่ละ ข้อสาม อันนี้ต้องเอามาแทนใน x นะคะ ลบ สิบสามส่วนห้า ลบ หนึ่งกำลังสองบวก สองลบสองกำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ อืมอืมห้า อันนี้ได้ มันได้ลบสิบแปดส่วนห้าทั้งหมดกำลังสอง อันนี้เป็นศูนย์ ลบสิบแปดมันเท่ากับสิบแปดส่วนห้าไหม เท่ากันนะคะ เพราะว่ายกกำลังสองลบยกกำลังสองก็เป็น บวก เพราะฉะนั้นเราตอบข้อนี้ค่ะ โอเคไหม อันนี้เป็นตัวอย่าง นะคะ ตัวอย่างข้อหนึ่ง